ถ่ายวิดีโอไปลง อยู่นี่ยังไม่เห็น
เขาให้ระดมยิงชายฝั่งไง
คือไปลบเหรอ
อ่าสงครามฝั่ง
ไปลบอะไรนะพ่อ
สงครามชายหาด
เรืออะไรนะชื่ออะไรนะ
เรือปะแส
เรือรบหลวงประแส
ปะแสประ
เคยจมมาเหรอ
แล้วก็
แต่เขามาทาสี
เรือลำนั้นลำแรกก็จม
แล้วลำนี้อะ
ลำนี้ก็ หลังจากจมแล้วก็ให้มาเป็น อเมริกาเขาก็ให้มา
ใครกู้ให้อเมริกาเหรอ
แทน อ่า ไม่ได้กู้ก็ลำนั้นก็ทิ้งไปเลย
ลำที่จมมาทิ้งแต่อันนี้คือเอาเรารับมา
อ่าแทน
ใช้แทนลำที่จม
อืม เพราะว่าเขาให้ระดมยิงชายหาด แล้ว มันเข้าไปติดสันดอน หน้าที่หมุนอย่างนี้
หมุนไหนหมุน
หมุนปืนรอบเนี้ย
แล้วคนไหนยิง
คนโน้นจะ
คนซ้ายหมุนคนขวายิงเหรอ
คนขวาหมุนกระดก
หมุนยกขึ้นยกลงคนซ้ายหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วคนยิงอยู่ตรงกลางนี่ไง
ก็ยิง ไม่ สามกระบอกมันที่จะเล็งเป้าเดียว
อ๋อ อันนี้คือยิงเครื่องบินเหรอ
ไม่ไม่อันนี้จะยิงเป้า เป้าที่เป็นเรือ
อ่าแต่ปืนปืนเล็กๆเมื่อกี้คือยิง
ยิงเครื่องบิน
เหรอ มันเหมือนมันไม่ใช่ missile ใช่ไหม
เพราะสมัยก่อนมันมีนิสัย เพราะถ้าไอ้ซ้ายปืนพวกนี้